ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอบวิชาภาษาไทยนะคะ ความรู้สึกแล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆ เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ในปีนี้ก็คือหนูรู้สึกว่ามันแย่ลงค่ะ มันแย่กว่าเดิม เพราะว่าเรียนก็ไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็การบ้านก็ จะมากกว่าเดิมด้วยของครูบางท่านนะคะ ของบางท่านก็ไม่ถึง5ชิ้นด้วยซ้ำค่ะ แต่ว่าของครูบางท่านก็ อาจจะเยอะเกินไป รวมกันแล้วก็คือบางทีก็ส่งไม่ทันค่ะ แล้วก็ การสอบก็คือ การเรียนออนไลน์ในครั้งนี้ เวลาสอบก็คือทำให้คะแนนน้อยลง แล้วก็ไม่ค่อยที่จะ สอบได้คะแนนเท่าไหร่ค่ะ ข้อเสนอแนะของหนูก็คืออยากให้เขา ลดการบ้านให้น้อยกว่านี้ แล้วก็ ให้เวลาเด็กในการ ให้เวลาเด็กอ่ะไม่ต้องให้แล้วค่ะ เพราะว่า เขาให้แล้วนะหนูพูดผิดค่ะ ก็ จะให้แบบเขา อยากมีตารางเรียนแบบ เข้าแบบอะไรนะคะเขาเรียก ตารางเรียนแบบถ้าชั่วโมงเหมือนที่โรงเรียนนะคะ ชั่วโมงไหนเรียนวิชาอะไรก็ ครูคนนั้นเข้ามาสอนอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่า จะได้แบบเรียนครบทุกวิชาแล้วก็ทำข้อสอบได้ดีกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ